นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เรียนเชิญท่านรองนิทัศน์ลียาลิกุลตรงกลางด้านหน้าเลยนะคะ
ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญเดินยืนคอยสักครู่นะครับท่านรอง
คอยจะติดปากเรียกท่านสจนิทัศน์ค่ะตอนนี้ท่านเป็นรองนายก
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว
รางวัลชมเชยนะครับได้แก่
หมายเลข หมายเลขสามเด็กหญิงอชิริยาแป้นแจ้งน้องลิปตาค่ะ
อยู่ไหนเอ่ยน้องอิตา
น้อง น้องลิปดา
นี่
น้องลิปดาลูก
เนาะ
ยังงงอยู่หนูได้รางวัลเหรอ
รับสายสะพานหนูเดินเงินดุดถือมือแน่นๆไว้ดู
น้องลิปดานะคะ
น้องน้องลิตา
ลิปดาค่ะ
ลิตา พ่อพ่อคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหมครับ
องศาลิปดา
ชูมือหน่อย อ๋อลูกลูกโจ้ ลูกเฮียโจ้นะครับขายผัดไทยอยู่ในตลาดอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้กินฟรีเลยใช่ไหมหนูพรุ่งนี้กินฟรีเลยนะครับ หนูเก่งเหมือนพ่อแม่นะครับ มีตุ๊กตาให้ด้วยนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่เรียนเก่งๆนะครับลูก
ขอบคุณท่านรองนิทัศน์นะครับปรบมือท่านรองนิทัศน์ครับ อีกสักครู่นะครับนี่คือรางวัลชมชมเชยเดี๋ยวจะมีรองลำดับที่สองคือรางวัลที่สามมาพูดง่ายๆวันที่สามที่สองและที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอผลอีกสักนิดหนึ่งกรรมการยังรวมคะแนนคอมพิวเตอร์มันรวนหรือไงไม่รู้นะครับ สักครู่สักครู่โอเค เดี๋ยวคุณครูดาวนีนะครับ เนื่องจากมีผู้เข้าประกวดคะแนนนับหมื่นนะครับรายได้นับล้านวันนี้นะครับที่จะมอบให้เจ้าพ่อ นะครับ
แต่สำหรับเงินนะคะที่ทุกท่านซื้อดอกไม้ในวันนี้ค่ะรายได้นี้มอบให้กับอะไรคะครูไพโรจน์
รายได้มอบให้กับเจ้าพ่อทั้งหมดเลยถวายเจ้าพ่อครับ
ถูกต้องค่ะถือว่าวันนี้ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญกันนะคะแล้วก็พาบุตรหลานของท่านมาแสดงความสามารถในวันนี้ด้วย
ครับ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลที่สามนะครับรางวัลที่สามเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะประกาศคอมพิวเตอร์กำลังรวบรวมใหม่อยู่นะครับ รอผลได้ยังครับได้แล้วนะครับ ผมขอเชิญนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายกไมตรีบุญธรรมบนเวทีครับ ท่านนายกไมตรีบุญธรรมนายกเทศบาลตำบลสวนแตงมอบรางวัลที่สามครับเรียนเชิญท่านนายกไมตรีครับ ก็ส่วนหนึ่งครับงบประมาณ สองแสน บาทนะครับเนื่องจากท่านผู้ว่าณัฐพัฒน์ที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละปีที่แล้วท่านให้งานงิ้วเราเป็นประเพณีท้องถิ่น รัฐบาลนะครับเทศบาลจึงสามารถเบิกงบประมาณได้นะครับ เชิญท่านไมตรียืนตรงกลางเลยครับ
คะแนนสูสีกันมากเลยนะคะที่หนึ่งที่สองที่สาม
ปรบมือกับท่านนายกไมตรีบุญธรรมนายกตำบลสวนแตงของเราครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนะคะคนใหม่
ยืน ครับผม อ่ะประกาศน้อง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม อันดับที่สองใช่ไหมคะก็คือที่สามได้แก่หมายเลขหมายเลข หมายเลขห้าเด็กชายอัครการจิวสิริตระกูลน้องกังหันค่ะ
น้องกังหันนะครับรองชนะเลิศลำดับที่สองนะครับ
รองพ่อนะคะสวนแตงการกลตาแตงโมส่งเข้าประกวดนะคะ
นี่ สายสะพายนะครับ มีมงกุฎให้ด้วยลูก
อันนี้ดีใจแล้วนะคะดีใจแล้ว
มีมง นี่ยิ้มนี่ดีใจแล้วนะ
ดีใจแล้วกังหันยิ้มโชว์กรรมการได้ไหมลูก
ใส่มงกุฎด้วยใส่มงกุฎด้วย ใส่มงกุฎด้วย
มงกุฎพระราชาพระราชา
ตุ๊กตาอีก ตุ๊กตานะครับมีตั๋วนั่งดูเครื่องบินกรุงเทพอเมริกาไหม ขอบคุณท่านรองไมตรีบุญธรรมครับ ขอบคุณครับ อ่าป้าป้าถือไว้ก่อนขอบคุณท่านนายกไมตรีครับท่านนายกไมตรีบุญธรรมนายกเทศบาลตำบลสวนแตงครับ ติดเรียกรองไมตรีอยู่เลยท่านนายกไมตรีนะครับ ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับท่านประพจน์งวนจินดามอบรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งครับขอเรียนเชิญครับ รางวัลที่สองนั่นเองนะครับรางวัลที่สอง
สำหรับ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองนี้นะคะก็จะเป็นเงินรางวัล
ใช่ครับ
สองพัน บาทพร้อมด้วยมงกุฎสายสะพายและก็ตุ๊กตาค่ะ
พร้อมด้วยรอยยิ้มตลอดปีครับ เรียนเชิญขึ้นด้านนี้เลยครับท่าน ท่านประธานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสวนแตงของเราท่านประพจน์งวนจินดา งานทุกอย่างจัดได้ยิ่งใหญ่เพราะคนคนนี้นะครับตัวใหญ่ใจถึงพึ่งได้ท่านประพจน์งวนจินดาปรบมือท่านด้วยครับ เชิญท่านยืนตรงกลางเลยครับท่าน นะครับ อ่ะประกาศผลเลยท่าน
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบสามเด็กหญิงละลินทิพย์บุญธรรมน้องมินนี่ค่
วินนี่ลงท่อสมพงษ์โลหะแมนชีนนะครับ
ตาระคังนะคะ
อ๋อมงกุฎเพชรมูลค่าหนึ่งล้านบาท นะครับ เก็บให้ดีเข้าเซฟให้ดีกลับไปให้พ่อทูลเก็บให้ดีนะลูกนะ แล้วก็สายสะพายนะครับเก็บให้เปตานะครับ <laughs> เปตานั่งอยู่นี่ยิ้มแป้นเลย หมดไปสามแสนนะครับได้รางวัลที่รองที่หนึ่ง ทุนการศึกษาให้น้องอีกนะครับ สองพัน บาทนะครับ อ่าท่านประพจน์ยืนตรงกลางถ่ายภาพหน่อยดูครับหนูยืนยืนประจำที่ก่อนท่านประพจน์ยืนตรงกลางถ่ายภาพนิดนึง เชิญท่านประพจน์ถ่ายภาพยืนตรงกลางหนูเข้าแถวเดิมมิน อ่ายืนนะครับ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ยืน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 ก่อนยืนก่อน อ่านะครับถ่ายภาพนิดนึง ขอบคุณนะครับท่านประพจน์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับปรบมือท่านประธานนะครับท่านประพจน์วัจินดาครับ คุณครูครับขออนุญาตเอารองชนะเลิศ และชมเชยรองชนะเลิศมายืนด้านหน้าได้ไหมครับที่ได้เมื่อกี้ครับชมเชยใครได้เมื่อกี้ลูก ไหนขวัญใจด้วยหนูมายืนข้างหน้าลูก หนูมายืนข้างหน้าลูกที่มีมงกุฎทั้งหมดเลยยืนเรียงตรงนี้ตรงนี้แถวหน้าเลยที่ได้มงกุฎเมื่อกี้เรียงตามลำดับไป คุณครูช่วยจัดหน่อย แล้วก็รางวัลขวัญใจเมื่อกี้อยู่ไหน อ่าขวัญใจรองชนะเลิศชมเชยรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ มาแล้วมายืนหน้าและต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับท่านณภัสสุวรรณประทีปมอบรางวัลผู้ชนะเลิศประจำปีนี้ขอเรียนเชิญครับท่านด้วยความเคารพครับ อีกคนไปไหนอะเมื่อกี้ผู้ชายอะเมื่อกี้อยู่ไหน อ่าอ่า นี่นี่ยืนตรงนี้ กังหันมายืนหน้านี่ลูกมัน ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านอดีตผู้ว่าสุพรรณบุรีท่านณภัสสุวรรณประทีปครับ ต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศ ผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศได้แก่
หมายเลข หมายเลข หมายเลขเจ็ดเด็กหญิงเอวาลินลีอาริกุลน้องเอวาค่ะ
อ๋อชนะเลิศนะครับหนูเชิญนี้ลูก ชนะเลิศนะครับหนูน้อยกีบเฮาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับน้องเอวานะครับสายสะพายนะครับมงกุฎเพชรสองล้านบาท นะครับ สายสะพายไปให้นายกวันจันทร์นะครับ นี่รางวัลชนะเลิศนะครับ พร้อมด้วยเงินรางวัล สามพัน บาทนะครับ หมดไป สามแสน ได้มา สามพัน เรียนเชิญท่านผู้ว่าถ่ายภาพรวมกับน้องทั้งห้าด้วยนะครับข้างหน้าข้างหน้าห้าท่านเลยหนูยืนตรงกลางลูกยืนท่านผู้ว่านะครับ มอบตุ๊กตาด้วยครับ อ่ะและน้องหนูหนูคุณครูช่วยจัดไปสองฝั่งเลย อ่ะมา คุณครูหนูหนูยืนมาเดินด้านนะเดินในจุดที่จุดเลยที่จุดนะลูก อ่ะยืนให้จุดเลยท่านผู้ว่ายืนทางนั้นนะครับไอ้หนูมายืนหมดเลยครับอ่ะเป็นภาพสุดท้ายที่เราจะนะครับ มองกล้องนะครับช่างภาพเก็บภาพนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับ นี่คือความสามารถของน้องผลที่ได้นะครับสิ่งหนึ่งประการใดคือความร่วมมือของเราชาวตำบลสวนแตงที่ส่งบุตรหลานเข้าประกวดนะครับ โอ้ไม่เป็นไรลูกทุกคนชนะใจกรรมการหมดทุกคนชนะใจพิธีกรนะครับทุกคนเก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยนะครับคณะคุณครูนะครับเก่งมาก ขอเสียงปรบมือดังให้กับหนูน้อยทั้งสิบหกด้วยครับขอบคุณมากๆขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านพัฒน์สุวรรณประทีปนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประกวดในวันนี้นะครับและ ขณะนี้เดี๋ยวน้องคุณหนู ผู้ว่าท่านผู้ว่าครับก็อยากฟังเพลงผู้ว่ากันอีกแล้ว <laughs> ก็อยากจะฟังเพลงกันอีกนะ มีคนอยากฟังเพลงผู้ว่าอีกแล้ว อ่ะเชิญน้องลงจากเวทีนะครับเชิญน้องๆลงจากเวทีลูก เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะร้องเพลงเพื่อเราฟังสักสองเพลงนะครับ